นิสสันอัลเมร่านะครับผม นี้รถ เข้ารับการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผม อันนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าตู้แอร์รั่วนะครับผมแต่ทีนี้ รั่วจริงไหมเรามาดูกันนะครับผมอันนี้ก็ทำการถอดนะครับ ถอดตู้ออกมาแล้วนะครับผม รุ่นนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมต้องถอดขาคลัตช์นะครับผม นี่ครับผม เขียวๆนะครับรั่วแน่นอนนะครับผม จัดไปครับ เดี๋ยวจัดตู้สเปค ให้เลยนะครับผม รับรองเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเหมือนตอน ออกป้ายแดงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเย็นจริงอย่างที่ช่างเจบอกไหมนะครับผม โอเคครับ นิสสันมัดนะครับผมวิ่งมาแล้วนะครับผม 114,000 กับ 8 กิโลเมตรนะครับผม ก็ตู้รั่วนะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กำลัง run test ระบบนะครับก่อนที่จะส่งงานลูกค้า นี่ก็อุณหภูมินะครับที่ทำได้ตอนนี้นะครับ เสียบเซ็นเซอร์แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับแค่ลมออกเนี่ยนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 7.9 องศานะครับ จะเย็นลงไปได้เรื่อยๆอีกนะครับผม อุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่นะครับอยู่ที่ 31.4 องศานะครับผม ส่วนข้างนอกนี้ไม่ต้องสืบครับตับแตกครับร้อนร้อนมากนะครับผม ตอนนี้ test ระบบนะครับโดยการ run สุดครับพัดลมเบอร์ 4นะครับ ความเย็นนะครับ test สุดนะครับผม ความเย็นก็เย็นได้เรื่อยๆครับผม อุณหภูมิในห้องโดยสารค่อยๆลงนะครับผม ส่วนเซนเซอร์นี้หลุดนะครับเดี๋ยวเราปักเข้าไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานของระบบแอร์นะครับผ่านเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ ท่อนี้เริ่มมีไอน้ำแล้วนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับผม มาดูเกจการทำงานกันนะครับผม low pressure นะครับ low pressure สีฟ้านะครับ ค่าการทำความเย็นจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมประมาณ 29-30 psi นะครับ ส่วน high pressure นั้นอยู่ประมาณ 205-210 psi สำหรับช่างเจแล้ว ต้องทำการล้างแผงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมแผงมีการระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้นะครับผม เพราะตอนนี้ไม่ได้ล้างแผงหน้าแต่อย่างใดนะครับ ยังดิบๆนะครับผมแผงหน้าเปื้อนยังไงก็เปื้อนอย่างนั้นนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เย็นลงเรื่อยๆครับผม ค่อยๆลงครับผม 29.8 แล้วนะครับผมอุณหภูมิห้องโดยสาร งั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับเราให้ดูสภาพตู้ก่อน อันนี้เป็นน็อตนะครับน็อตเก่า น้องหนิมนะครับน้องหนิมกินหมดแล้วนะครับผม เปลี่ยนน็อตให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนชุด O-ring เปลี่ยนตู้นะครับแล้วก็ ชดเชยน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ทุกอย่างตรงหมดนะครับอันนี้รั่วในจุดตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนรีซิป มาเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ กล่องฟิลเตอร์ไปไหนแล้ว นะครับฟิลเตอร์ของ Nissan March นะครับ ใช้ของ Protect Filter นะครับผม จัดอยู่ในชุดซ่อมตู้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้งานรับประกัน1ปีเต็มนะครับผม ตัวตู้รับประกัน1ปีเต็มนะครับ ถ้าตู้มีปัญหานะครับ ทางร้านเรารับประกันนะครับผม ทางร้านเราจะคิดเป็นงานเลยนะครับผมก็คือ ไม่ว่าจะตู้นะครับโอลิง ถ้ามันมีปัญหาเนี่ย สามารถเคลมงานได้เลยนะครับภายใน1ปีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ เน้นซ่อมจบใช้ยาวๆเรียนเชิญกันได้นะครับผม สนใจนะครับซ่อมแอร์เติมยาแอร์เชิญได้ที่ร้าน PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณครับ